ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ เสียงเขียดจีน่าฮ้องแงบแงบ แอกแอก เขียดจีน่าโลดเด้อ เสียงแซวแซวอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้คือชาวไร่ชาวนาแท้ๆ สบายดีพี่น้องทุกคนเด้อ วันนี้ก็สิออกล่าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่กบยังเขียดแล้ว หนีโควิดพี่น้องเอ้ย บ่เข้าตลาดตะลี่ดอก หาอยู่หากินแบบธรรมชาติดีกว่า สุขสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คน ฝั่งไทย ฝั่งลาว ฝั่งต่างประเทศ วันนี้ก็ออกล่าพี่น้อง หนีโควิดเข้าป่าเข้าดงไปแล้วพี่น้องเอ้ย ท่งไร่ท่งนา เดือนแจ้ง เดือนแจ้งยังป่าง แต่พากันไปสองคนพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ หายังกบยังเขียด ยังแมงจีนอกจีนูน มีหยังเอาหมด หากินนำป่านำดง นำท่งไร่ท่งนา พี่น้องเอ้ย จักสิปลอดภัยซั่นดอก <laughs> บ่ได้ไปตลาดเนาะ อันนี้ก็มานำกันพี่น้องสองคน กับบ่าวมีสะหวันนะเขตคือเก่าพี่น้อง ไปลุ้นนำกันเด้อ สิได้หยังหยังก็ได้เนาะ ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันพี่น้อง เจอแล้วพี่น้อง เจอแมงจีนูนแล้ว นี่ จีนูนบักใหญ่พี่น้องเอ้ย มาจับใส่ของพี่น้อง มันกินต้นแต้ ยังมีอีกบ่ ไปเปล่า โอ้โห
ตัวนี้ตัวหนึ่ง
ใส่
นี่ตัวหนึ่งเลย เปลี่ยนไปเบื้องพี่เลย เบิ่งได้ สลัดเลย
กันมาดู บ่เห็น นี่ดิ โอ้โห มันไปต่อแล้วพวก นี่ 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 ลงเลย
โอ้ย
โอ้โห จีนูนใหญ่พี่น้อง ตัวเฮาปมือนี่ ไปตามล่าต่อไป ไปเฮ็ดหยังกันอยู่พี่น้องอันนี้ ได้เลย โอ้ เดี๋ยว
โฮมกัน
โฮมกันตกตอนเงียบนี่ นี่จะได้ <laughs> มันจีนูนน้อยรุ่นกลางตัวนี้เนาะ อ้าว ต้นข้อมันเป็นแข้งบ่วะ ทางเดือนแจ้งพี่น้องเอ้ย พี่น้อง พี่น้อง นี่ มันจีนูนใหญ่ โอ้ ปุ๊บ นี่ ใบหยังนะ กกบกบ่ โอ้ แมงจีนูนน้อยพี่น้องเอ้ย กกขามนี่หลายสมควร เป็นคู่เป็นคู่อยู่พุ้น หอยตรงแรงตรงแต่งนี่พี่น้องเอ้ย มันเอาบ่ได้ มันสูง มันสั่นลงเบิ่งน้อง
จีนูนใหญ่
หึ โคมกันอายุเนี่ย ใช่จีนูนใหญ่ตกบ่
โคมกันคือกันนี่
นี่จีนูนใหญ่นะ เออ มันฆ่ากันอยู่ นี่ต้นพี่น้อง เห็นบ่ จีนูน จีนูน ฮะ แอวกิ่วแมงจีนูน มันหมายคือว่าจังใด แมงจีนูนเฮ็ดแอวกิ่ว
บิน
พี่น้อง ปลาแมงจีนูนตัวนี้เป็นกำหลายโตอยู่พี่น้องเอ้ย คันมันจับได้นี่ กรอบผู้จักเบิดนี่ ลองไม้ทางมาดูหั่น
ไปเอามานำจับ
นี่ นี่ ไม้ตัวนี้ เห็นเขียดแล้วพี่น้อง อ้าว ตาเขียดแดงกันหุ่นอยู่ว่าได้จับเขียดมาแล้ว เต้นแล้ว เต้นแล้ว เขียดขาคำนี่บ่ เขียดโม่ก็มีพี่น้อง อ้าว เริ่มจับเขียดแล้วพี่น้อง มานี่ เริ่มจับเขียดแล้ว จับไปจับแมงจีนูน จับเขียดมานี่ เห็นตัวที่สองพี่น้อง เห็นเขียดมุมวับลูกนี่ นี่ จะเอ นี่ มันสิไปเสีย ต้องได้เนาะ เนาะ พี่น้อง มันแปนเนี่ย ถ้ามีปลาแล้วไปเต้นพี่น้องเอ้ย เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มมานแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้ป่นแล้วมื้ออื่นนี่ เห็นตาเขียดแล้วพี่น้อง โอ้โต ตาโลกโลอยู่พี่น้อง คือสิใหญ่เติบอยู่นี่นะ หมูแวบโลดมึง <laughs> ข้อยต้องได้เจ้าแล้วมื้อนี้นะ ปาดโธ่ ตัวใหญ่นะพี่น้อง อย่าเอ ไม่ไข่อีกเลยเว้ย โอ้ เอเลย โอ้ เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นตาเขียดแล้วบาดนี้ ตัวที่สามแล้วพี่น้อง โอ้ มันเข้าฮูซ้ำจักนี่ โอ้ย เข้าฮูซ้ำพี่น้องเอ้ย มันอยู่ในฮูซ้ำพอ มันบ่ออกไกลแต่ฮูซ้ำ โอ้ย นี่นะฝนบ่ตกเดือนแจ้ง มันเลยบ่หนีแต่ฮู คนมาลิบเข้าฮูซ้ำ โอ้ย บ่ได้จ้ำ จ้อยมับ เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว บาดนี้ต้องได้แน่นอนพี่น้อง บาดนี้ คือสิบ่มีฮูดอกบาดนี้ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เข้าป่าบาดนี้ โอ้ย ฮูมันเข้าป่าพี่น้องเอ้ย โอ้ย มีแต่น้ำ ใช่ไหม เอ้ย บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย เห็นอีกแล้วบาดนี้ บ่ได้บ่บาดนี้ สิบ่ได้บ่ ได้ซ้ำแน่ โอ้ นี่แหละพี่น้อง ตาแดง โอ้ ทางไกลพุ้นมา ต้องได้แน่นอนพี่น้องเอ้ย หมู่แวบโลดบาดนี้ <laughs> สิไปใส่ หมู่ลักดอกบาดนี้ ใหญ่เลยพี่น้อง สิบ่ได้อีหลีบ่ เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว นี่อยู่นี่พี่น้อง โอ้ย โอ้ย บ่ได้ซ้ำนกพี่น้อง <laughs> ยิงนกบ่ถืกพี่น้อง จักนกอีหยัง นกขี้กระเดือน โอ้ย เขียด เขียดพี่น้อง เขียด ตัวใหญ่พี่น้อง โอ้ย เลย เลย ไปใส่เลย เขียดแวบไปเลยนี่พี่น้อง ลงจื่อ บ่จื่อบ่อนแล้วบัดนี้ จักบ่อนใดซ้ำ โอ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้อง ต้องได้แน่นอนมื้อนี้ ตัวนี้นะ จะไปใส่ อยู่นี่ ตาเขียด ตาเขียดพี่น้อง พับตาขยับขยับอยู่ พับตาขยับขยับพี่น้อง นี่ พับตาบ่ จะหมดตัวผู้ เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว คางขี้เกาะอีเกาะอีหลีเข้ามาหั่น เห็นก้นแวบแล้วพี่น้อง ได้บ่ นี่ อีกตัวผู้คือเก่า ฮ้องแอบๆ แล้วนี่ คางทูมๆ อยู่นี่ ตัวผู้พี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็นอีกแล้ว นี่ มันจะไปใส่นี่ อย่าจะเต้นเด้อตัวนี้นะ โอ้ย โอ้ย นี่ ไม่ครบจนโอ้ย อ้าว นี่ เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว ตอนนี้คุ้นๆ อยู่ ว้าย ตัวผู้เลยเนี่ย เขียดนี่ ตัวน้อยๆ ตัวผู้ โอ้ ตัวแม่ซ้ำ คางขาวตัวแม่พี่น้อง ตัวผู้คางดำ เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว ตัวผู้ ตัวนี้ตัวผู้ หมูปับรถมา ใส่ ไปใส่ ไปใส่ นี่ ผู้บัดนี้ โอ้ คางดำปื้อ เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว น้ำหมูแวบอยู่หม่องนี้ คือสิได้อยู่ตัวนี้นะ อี ยังสิบ่ได้ ตุ๊บตุ๊บแม่ พี่น้อง เห็นแล้ว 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 ตาแดงบักใหญ่นะพี่น้อง ตาบักใหญ่ เจ้าสิโตใหญ่ส่ำใดเนี่ย เต้นแล้ว เต้นแล้ว เต้นลิบเขานี่ สิได้หรือบ่ได้ยังบ่ฮู้เทื่อ นี่ ได้แล้ว ได้แล้ว ตัวผู้ตัวแม่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ปับ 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 ตัวน้อยๆ หนึ่งเด็ก เอ้า ไปซ้ำ ฮะ ไม่ใช่ จับมาโทษ อันนี้เห็นนะ ไปแล้ว เขียด เขียด พี่น้องเห็นเขียดแล้ว เอีย เอีย ต้องได้แน่นอน พี่น้องเอ้ย มันจะไปใส มาฟังเสียงเขียดจีน่าฮ้องเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ แอ้แอ้ เขียดจีน่าฮ้องออกมาฮวนฮวน เขียดหมู เขียดขาคำ เหมือนหมอลำพากันม่วน พู้น แอ๊กแอ๊กอยู่พู้น โอ้ เสียงแซวๆ เป็นตาสะออนพี่น้องเอ้ย ฮะ โตนจำจำจำอยู่บ่ น้ำหลายพี่น้องเอ้ย จีน่าฮ้องสนั่นหวั่นไหว บรรยากาศม่วนซื่น มาฮอดบั้นท้ายแล้วพี่น้อง มาเบิ่งดู ได้หรือบ่ได้ สรุปกันเอาไปยัง ยังกี่ช้อนที่ได้ โอ้ หลายๆ เติบกันทุกอย่าง หลายๆ แนว จะแกงก็ได้ จีนูนก็ได้ <laughs> เบิ่งเขา เอาเบิดซุแนวพี่น้องเอ้ย มีหยังกะยาว แต่มันต่ำ เอ๊ะ ได้อยู่ พอปนพอแจ่วคือกัน ก็เลย บ่ลุบ คุ้มค่า บ่ติดโควิดอีกพี่น้อง หาเลาะไฮ่ทุ่งนา สบาย แต่ว่าเมื่อยย่างพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้ว 9 โมง 9 โมงยังพี่น้อง สิย่างกลับต้องแท่งต้องแท่ง ขาอ่อน หัวเข่าอ่อน ใส่เกิบบูทหนักอีหลีพี่น้อง <laughs> หากะอย่ามัน คะแนนมันได้ เมือนอนก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้ พบกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอปิดส่ำนี้ก่อน ฮะ พบกันในคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ขอบใจ ใส่ หมา อีกี้นะหั่นน่ะ ฮะ ว่าสิลาพี่น้อง บ่เห็นโตตาไปทางคือว่าเงินซั่นดอก <laughs> คือว่าสัตว์ป่า เดี๋ยวไปหางเป็นผัวอยู่เว้ย บ่แม่นหมา ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบใจที่เข้าเบิ่งเข้าชมตั้งแต่ต้นจนจบ สำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนพี่น้อง ราตรีสวัสดิ์